นะคะพี่ไม้ขอสู้พี่ไม้ขอสู้รถคันข้างหน้านะดู
โอ๊ย
ว้าว
ยา
นี่เราเจอศึกหนักเมื่อกี้คนนี้
พอแล้วพี่ มาสงกรานต์
เกลลี่ตุ่มหนาวขึ้นแล้วลูก
ขึ้นแล้วหนาว
พี่เกลลี่สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอ้โหพอที่พร้อมมากเลยนะคะเราจะไปเล่นสงกรานต์กันนี่ส่วนคนที่พร้อมกว่า
พร้อมมาก
<laughs> มีหมวกบังกันน้ำกันลมด้วย ตอนนี้ครบแล้วนะเดี๋ยวเราจะไปตะลุยกันนะคะทุกคนเดี๋ยวเราจะไปที่ไหนก็อย่าลืมติดตามพวกเรานะคะไปกันเลย มาแล้วนะคะทุกคนตอนนี้เราถึงถนนใหญ่แล้วนะคะแล้วก็เริ่มมีผู้คนออกมาสาดน้ำแล้วด้วยเข้ามาแล้วเข้ามาแล้วเร็ว ช่วงชิวค่ะช่วงชิว ยกไปยกไป นี่นะคะที่แม่ขอสู้ที่แม่ขอสู้รถคันข้างหน้านะดู
โอ๊ย
เอามาสู้มาสู้
อยากสู้
พี่ใหม่ยังกินอยู่โอ้ my god น้ำเย็นมาก นี่เรามาดูรีวิวของกินของเราที่เราไปซื้อเซเว่นนะคะมีน้ำเปล่ามีขนมพี่กินได้กินหรือยัง
กินแล้วค่ะ
กินไปคำหนึ่งได้สาดน้ำคำหนึ่ง
อะไรอ่ะ
มาเร็วมาสาดเร็วมาเร็ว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 สาดได้สาดได้โอ้โห
หนาวหนาว
นี่เราเจอศึกหนักเมื่อกี้โดนถล่มน้ำเย็น
แค่นี้ไปไม่ถึง
หนาวว่าโดนน้ำเย็นไป3 ดอกหนาวเลยที่มาจะสู้นะเขาสาดน้ำเย็นมานะ น้ำเขาเย็นมากคนนี้
พอแล้วพี่
<laughs> นี่พี่ข้างหลัง อ่ะ ว้าว
ไปเลยไป
หนาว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  โอ้
ปลาคาร่าไหลไหม
ไม่ไหล
แม่ระวังโดน
สวยอยู่ สวยอยู่สวยอยู่
ไม่เล่นด้วยละงอน โอ้ยอันนี้คนเย็นคนอุ่น
มาแล้วค่ะทุกคนตอนนี้เราเดินทางมาถึงในเมืองเชียงใหม่แล้วนะคะนี่คนเล่นคือเยอะมาก พี่ใหม่พร้อมยกยังพี่ใหม่ ทุกคนช่วยพี่ใหม่หน่อยเขาติดพี่ใหม่แล้วดึง
โลกนี้มันจะเกิดขึ้นในวันสงกรานต์
การเราภูมิใจนำเสนอขันน้อยๆน่ารักน่ารัก
โดนใครอ่ะ
นี่พี่ใหม่สาวสาวพี่ใหม่สาวสาว พี่ใหม่ใส่ผู้บ่าวไหม มีแต่น้ำเย็นนะคะตอนนี้พี่เขาขายน้ำแข็งกันแบบ เยอะมากๆเลยนะคะ พี่ใหม่ได้น้ำแข็งไหมคะ อยากได้
น้ำแข็งอยากกิน
จะหนาวมากนะตอนนี้ทุกคนเรา
น้ำแข็ง
โอ้
ผมไม่เล่นด้วยละเล่นน้ำเย็นอ่ะ ไม่เอาผมรณรงค์
ไหม เกลลี่ตุ่มหนาวขึ้นแล้วลูก
ขึ้นแล้วหนาว
ไอ้ขอโทษทุกคนตุ่มหนาวขึ้นแล้วอ่ะยังไม่ถึงครึ่งทางเลยนะคะแต่เราเจอแต่น้ำเย็นๆนะคะคูเมืองเชียงใหม่
ไม่ไหวแล้วหนาวสั่นไม่ไหวแล้ว
ใช่สั่นมากจะไหวไหมเนี่ย ไหวไหม
ไหวก็ได้
สู้ไหม ธันวาไหวอยู่นะธันวาโอเค นี่ทุกคนน้ำอัดลม น่าทานมากเดี๋ยวเราจะซื้อนะคะตอนนี้หิวน้ำกันแล้ว เป็นน้ำอัดลมจรวดนะทุกคนนี่น้ำอัดลมโบราณ นี่ได้น้ำแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะลุยกันต่อตอนนี้รถติดหนักมากทุกคนดู อุ้ยลูกชิ้นน่ากินอ่ะลูกชิ้นน่ากิน อุ้ยหนาวมากคือเขาเล่นอุ้ยพี่ใหม่ได้แล้วเหรอ กินก่อนกินก่อนเดี๋ยวเราจะเปียกแบบว่าไม่มีที่กินแล้วนะ เพราะว่าด้านหน้าคงจะกินไม่ได้แล้วเนื่องจากว่าน้ำสาดเต็มไป
ขนลุกมาก
หนาว
โอ้โห my god
ถ้าไม่ไหวให้บอก ถ้าไม่ไหวให้บอกนะโอเคไหม อุ้ยทุกคนเกี๊ยวก็มีอ่ะเนี่ยไม่เกตอ่ะสายตาหาแต่ของกิน เพราะว่ามันน่ากินมาก
โอ้โห
อุ้ยน้ำเย็นน้ำเย็นน้ำเย็น
พี่ไม้ขอกลับที่หน่อย
อ่ะพี่ไม้เป็นไงคะน้ำจืดอร่อยไหม
รสชาติเหมือนยาสีฟันดอกบัวคู่
เวอร์ไปเวอร์ไปอร่อยมากอร่อย
อร่อยครับอร่อย
อร่อยไหม
เฮ้ยอร่อยเน้นหน้าอร่อยดู
แกงลุงเขาแต่อร่อยมากอร่อยอร่อยอร่อย
อ๋อแกงแต่อร่อยมากครับ
นี่ทุกคนเราได้ดินสอพองมาแล้วแป้งเดี๋ยวเราจะไปปะแป้งสาวๆกันนะคะ
แบบเต็มระบบอ่ะ ดู
เฮ้ยต้องดูด้วยนะว่าเขามากับแฟนหรือเปล่า
โอ้แรง
ลงเอาแล้วเจอสาวเจอสาว
นี่เจอสาวแล้ว
เอาเดี๋ยวคนแรก
มาด้วยกัน
เขาด้วยกันต้องลงไปปะ
ขอมองอยากให้ป่าหน่อยจะเป็นผู้ชายไม่ป่าหรอก
ไปปะ
ขอมองอยากให้ป่าหน่อยจะเป็นผู้ชายไม่ป่าหรอกป่าไหม
โอเคโอเค โอ้คนเยอะมากรถติดแน่นมากทุกคนไปไม่ได้เลยโอ้
น้ำ
น้ำเย็นไหมเกียว
น้ำนี้เป็นของเกล
โอเค รายต่อไปใครจะลงที่ไม้ป่าแป้งนะคะเดี๋ยวเรามาดูกัน
ป่าได้ไม่ว่าจะอย่าป้ายตาก็พอ
พี่ไม้โดนเมื่อกี้ เราถ่ายไม่ทันนะพี่ไม้โดนสาวแปะ โดนตาเลยโอเค นี่น่ารัก
เยอะแล้ววันเนี้ย
ตะมุตะมิ พี่ใหม่สู้อยู่พี่ใหม่สู้ตายค่ะเดี๋ยวเราจะไปซื้อน้ำแข็งกันโอเค นี่ไงน้ำแข็ง เอาไหมน้ำแข็งแต่ต้องใส่เบาๆนะเพราะมันเป็นก้อนใหญ่ เอาไหมเอาไหมเอาไหมน้ำแข็งไหมน้ำแข็งไหม ได้เท่าไหร่ได้เท่าไหร่ก้อนเท่าไหร่
ก็100
ถึงเวลาที่เราจะซื้อน้ำแข็งแล้วนะทุกคน ซื้อน้ำแข็งซื้อน้ำแข็ง100 บาทนะคะมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ครับมาเลยครับพี่ลงเลยครับ โอ้ก้อนใหญ่ๆบิ่ม
100ใช่ไหมคะ โอ้ย100
ลูกนึงเกือบจ่ายสองแล้วเนี่ย จ่ายสดครับ เอาครับ
เอาค่ะเอา น้ำด้วยน้ำด้วย นี่ทุกคนเรามีน้ำแข็งแล้วนะคะ เติมน้ำฟรีด้วยนะคะ ค่ะทุกคนตอนนี้ซื้อน้ำแข็งเติมน้ำแข็งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเพิ่มพลังด้วย
ไม่ได้สปอน
ไม่สปอน <laughs> น้ำซ่าๆนะคะ นี่ใจ FC ด้วยใจ FC บ๊ายบาย <laughs> โอเค เราเจอ FC ด้วย FC น่ารัก ว้าว นี่
อ๋อแล้วขันน้องคันนี้
ไปดูเขาเนาะดูดิเนี่ย เขามีขันแบบใหญ่มากนะ นี่ทุกคนตอนนี้รถติดไปไหนไม่ได้
ใช่
รถติดแบบติดจราติดติด
ติดมากติดมากรถติดมาก และเวลาผ่านไป15 นาทีทุกคน
ยังไม่ได้ไปไหนเลยอยู่ที่เดิมอยู่เลยเนี่ย
อยู่ที่เดิม นี่ตอนนี้ธันวาขอยอมแพ้นะคะธันวาไปนั่งข้างหน้าเลยเพราะว่าหนาวมาก โอ้ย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 หนาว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 
โอ้ยน้ำอุ่น ไม้ พี่ไม้จังหวะนี้
โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โห
ล้วงไป
ทางนี้ เอาปะแป้งปะแป้ง หนุกนานมากหนุกนานมาก ว้าวน้ำเย็นน้ำเย็นว้าย
โอ้ยไปโดนน้ำที่ใหม่โคตรเย็นอ่ะ
บ๊ายบายบ๊ายบายคูเมืองบ๊ายบาย เดี๋ยวเราจะไปกันต่อที่ โอเค โอเคทุกคนเดี๋ยวเราไปเจอกันคลิปต่อไปนะเราจะไปบุกต้นยางสารพีเชียงใหม่กันนะคะทุกคนคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย